ปาด มาถ่ายแบบแบบนี้
ไม่ เราจะเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่อายบ่ฮัก
คือคือว่า
รอดูคนใหม่ที่อายบ่ฮัก มันแปลว่าอย่างครับพี่น้อง กับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี สองพันยี่สิบห้า-ยี่สิบหก จะเปิดวงตุลานี้รอติดตามด้วยนะครับ เรามาผูกผม
ลุคใหม่
เจอกันเลยลุคใหม่
มาแบบใดฮะ แบบใดแบบใดที่ถูกใจหมูเจ้าหาว่าค่อยเท่าจังสันจังสีมาค่อยเท่าค่อยเท่ามองใดค่อยเท่าค่อยเท่ามองใดหน้าตายังสวยหุ่นก็ยังเซ็กซี่ ถึงแก่แต่ก็มีดีกรี ถึงแก่แต่ก็มีดีกรีเบิ่งให้ดีๆสิตีคน
เอานั่งให้ยัง
บรินั่งลูก
อ๋อ
ลูกที่สองครับพี่น้อง
ปาด
ลูกที่สอง อันเป็นอย่างคือว่าไทยปวดเตือไม่พี่น้องหูบาวาง รูปเก่าๆที่ไทยไว้เนี่ยเนาะใส่มาปีนึงใส่หยดหลุยแล้วก็เรียกว่า มาถ่ายใหม่ดีกว่านะครับผมแล้วก็จะได้เอาไปใช้งานในฤดูกาลต่อไปยาวๆนะครับผมอันนี้เป็น หนุ่มเจ๊กอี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 ว่าเป็นเจ๊กแล้วมาอยู่เมืองไทยจากเมืองจริงแล้วมาอยู่เมืองไทย
อืม กินอะไรนี่